แม่เย็ดขโมยแก๊สไอ้สัตว์ เอาของกูเหรอไอ้เหี้ยมึงจอด ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยขโมยแก๊สครับ สัตว์ แก๊สบ้านกู เฮ้ย มึงเอาของเหรอ เอาเว้ย ดูครับไอ้เหี้ยเนี่ย หน้าไว้ หน้าไว้หน้าไว้ไว้ ไอ้กระจกเลยอ่ะ นี่ครับสองคนนี้ ขโมยแก๊ส นี่ครับ ขโมยแก๊สได้ของไฟสันแดงอ่ะ นี่ขโมย เนี่ย โยนทิ้งคุยเหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัส เจอกูแน่ไอ้เหี้ย เออ เว้ย ไอ้แม่เหี้ยตาหี ไอ้สัสแค่บ้านกู ไอ้เหี้ย
ดึงเขาออกเลยเนี่ย ทีแรกมันมีเจ็ด
ถังแก๊สมันอยู่ในนี้กี่ถังครับ
เจ็ด
เจ็ดถังแล้วมันหยิบไปได้กี่ถัง
เอาไปสี่ถังแล้วแล้วลูกชายอ่ะ เอามาได้สองถัง
คือมันเอาขึ้นมอไซค์ไปสี่ถังเลยเหรอครับ
น่าจะเอาไปก่อนแทงแล้วอ่ะสองถังแล้ว
อ๋อ
ย้อนกลับมาเอาสองถัง
อ๋อย้อนกลับไปสองถัง
น่าจะความคิดเราอะนะ
ครับ
เพราะไอ้ถัง แรกอ่ะ ของถังแรกน่ะเราไม่รู้
อืมครับโอเคครับ
ใช่ครับ อันนั้นมีเยอะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไหนเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยที่ว่าตอนที่เราไล่คนร้ายมันมันมาแบบไหนลักษณะแบบไหนอะครับ
ก็ตอนจริงอยู่ในบ้านครับ
อืม
ได้ยินเสียงตอนแรกก็ได้ยินเสียงแก๊งหนึ่งก็คือว่า เหมือนอะไรกระแทกอะไรกระแทกกับปูนอะไรสักอย่างครับ แล้วพอ อีกสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงอีกกิ้งหนึ่งครับ ผมก็เลยเอะใจผมก็เลยเดินลงจากบ้านครับเดินไปดู ก็เลยเห็นว่ามีมอไซค์ครับคันหนึ่ง
อืม
จากระยะนี้ก็ประมาณสัก สี่สามสี่ร้อยเมตรครับ
อืม
เห็นไฟแดงๆคือเห็นไฟท้ายครับ
อืมคือมันเอาขึ้นรถแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้ว
ใช่ครับคือแล้ว
เราก็เห็นว่ามันเอาถังแก๊สอะขึ้นบนรถแล้ว
คือ ไม่ตอนนั้นไม่เห็นก็คือผมเอะใจคือว่าผมมองตรงตรงที่เก็บแก๊ส
อ๋อ
ว่าเป็นรูโหว่ว่ารูแบบโหว่แบบผมว่าใช่แน่ๆเลยผมก็
อ๋อเราสังเกตถังแก๊สของเรามันหาย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีไอ้รถคันพิรุธเข้ามาพอดี
ครับ
ไกลๆแล้วก็มันน่าจะมาขโมยรถไอ้ขโมยถังแก๊สเรา
ครับ
เราก็เลยคว้ามอไซค์
ผมก็วิ่งมาเท้าใส่แล้วก็ตะโกนบอกพ่อว่าพ่อ เอาถังแก๊สไปเร็ว
อืม
แล้วอะไรก็พ่อก็เลยเดินออกมาครับผมก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามไปครับ
อ่าระหว่างขับไล่ตามมันเป็นยังไงมั่งครับ
ก็ตามที่ในคลิปเลยครับพี่
อื
ผมก็ตะโกนให้เขาหยุดครับคือบอก
ม
คือ ตะโกนให้หยุดแต่ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดอ๋อ
ครับตามไปถึงสุดทางถึงตรงถนนใหญ่ครับเขา มันก็เลยโยนทิ้งครับ
โยนทิ้งสองถังแล้วมันขับรถหนีเลย
ใช่ครับไอ้คนหลังโยนก่อน
โยนถังอ่าฮะ
แล้วก็ต่อไปคนขี่อ่ะโยนทีหลังครับ
อืมแล้วขี่
ผมก็ขี่หนีไปเลยครับผมก็เลยไม่ไม่ตามคือผมแบบ
อ๋อ ได้ของคืน
ได้ครับของคือปุ๊บคือไม่อยากก็ดูของเข้ามาในป่าที่ลึกลึกเลยอ่ะคือแบบ เรากลัวหาไม่เจอเลยหนึ่ง
อืม อือฮึ
ก็เลยไม่ได้ขี่ตามครับ
อ๋อ
ครับคือไปคนเดียวเลยครับเมื่อคืน
โอเค โอเคครับเพื่อความปลอดภัยเราด้วย
ครับ